จากกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเกตู่พารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เกตู่เดินทางมาบ้านเจโซแล้วเด้อพี่น้องตามคำเรียกร้องของพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะท่านใดก็ตามเจโซให้หน่อยตามเจโซให้หน่อยอยู่เนาะเพราะแนวเพิ่นบ่ทันได้ได้แนวทางเกตู่ก็บ่กล้ามาตามเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยมาพอดีพอดีกับเล่าฝันพี่น้องเล่าฝันพอดีค่ะ พอดีกับเล่าฝันเจตู่ก็เลยได้ถือโอกาสได้มา มามาถามปุ๊บแล้วก็ว่าเราฝันเนาะโอ้เรากวนบักม่วงตัวนี้พี่น้องเต็มอืมพอดีถือโอกาส ฝันแล้วว่าสั่นว่าเมื่อคืนนี่ฝันดีอยู่ว่าสั่นว่า อันเอากันฝันแล้วแล้วก็สิขอแนวทางไปให้ เอฟ ซี เด้อบัดนี้สั่นดอกอ่าเพิ่นก็เลยว่าได้ได้ว่าสั่นเพิ่นก็มีเลขมักกับเลขอันบ้านเลขที่ที่เราฝันนั่นล่ะพี่น้องอ่ะอันนี้เฮาก็คอยติดตามเนาะค่ะเนาะทางคลิปเนาะค่ะเนาะไปพี่น้อง มาเข้าไปฟังเข้าไปชมนำกันว่าเจโซเราสิฝันว่าจังไดค่ะ พี่น้องไปค่ะ เอามาหอดแม่โซแล้วเอาสวัสดีแม่โซค่ะ สวัสดีเอา
สวัสดีค่ะ
หลายๆคนก็ถามว่าแม่โซเป็นหยังบ่ทันได้เฒ่าคือเอิ้นเพิ่นแม่ <laughs> แม่โซ
เออ ไป เออ แล้วแต่สะดวก
หมายถึงว่า
บักม่วงนะค่ะ
คือว่าเพิ่นเว้าง่ายๆคือเพิ่นเป็นถ้าถ้าถ้าเอาตามความเชื่อส่วนบุคคลก็คือร่างญาเนาะพี่น้องเนาะจ้ะเอาบัดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาบอกว่ารอแม่โซว่าซั่นว่ารอเจโซเนาะขออนุญาตเอิ้นเจเนาะอ่ะบัดนี้หลายๆท่านเขาเจ้าก็ถามว่าท่านได้ฝันท่านได้หยังไปผู้ใดโอ้ยคนนี่คอมเมนต์มาตลอดเลยว่าถ้าฝันว่าซั่นว่า ตามแม่โซให้แน่ตามเจโซให้แน่ว่าซั่นว่าฝันไปค่ะ
เอ้าฝันก็ฝันไปทั่วทีปทั่วแดนแหล้วเนาะแต่ว่าเมื่อคืนก็ฝันเป็นการเป็นงานแหน่
อืม ฝันเป็นการเป็นงาน
อืมแต่ว่าอั่นฝันว่าไปเที่ยวงานวัด
อืม ค่ะ
แต่ว่าวัดบ้านเรามีบ้านเลขที่อยู่เดะแต่ว่าจักว่าบ้านเลขที่อิหยัง
บ้าน บ้านเลขที่วัดติ
อืมมีอยู่เดะ
อืมก็บ่เป็นหยังคันเราจำบ่ได้เราก็
หือหมู่เก้าอยู่แต่ว่าบ่เลขที่วัดต่างหากเราเคยได้ยินอยู่ เออ อันเป็นเป็นงานวัดนี่ล่ะเพราะว่า
ค่ะ
มันมีเป็นร้านค้ามีเป็นพระหลายคนไปเที่ยวหลาย
ค่ะ
ก็จักอั่นจักสิไปจั่งใดนะก็ไปเป็นมั่วๆอันอันที่จำได้ก็คือว่าอั่นเอาเงินไปซื้อของแบงก์ร้อย
ค่ะ อืม เอาแบงค์ร้อยไปซื้อของ
อืม
อืม
แล้วบาดนี้อั่นไปร้านค้าบัดนี้อั่นอันก็เลยเอาเงินไปให้บัดนี้เพิ่นทอนมา
ค่ะ
ทอนมาผัดเป็นแบงก์ห้าสิบบ่แม่นแบงก์เดียวเดะเอาให้เป็นปึกจั่งซี้แหมแบงก์มีแต่แบงก์ใหม่ใหม่
อืม เป็นปึกเลยติจ้าป๊าด
แม่น นี่แหมเธอ นั่นล่ะ
แบงก์บักอย่างใหญ่บักอั่นปึกอย่างใหญ่เลย
เออคือจั่ง คือจั่งธนาคารเขาเจ้านับมาให้แล้วก็มีอั่นกระดาษมาเออ
อ๋อปึกหนึ่งปึกหนึ่งนี่ปึกละหมื่นละหมื่นละ อั่น พันละหยังไปจั่งซี้โอ้เป็นปึกละหมื่นละหยังนี่อืม
แม่นแม่นแม่นแต่แบงก์แบงก์ใหม่ทั้งนั้นเลย แล้วก็จำได้ผู้เพิ่นที่เพิ่นทอนให้เพิ่นเพิ่นเป็นเจ้าของร้านอยู่ตลาดแต่ว่าเพิ่นตายแล้ว
ค่ะ
เขาเอิ้นเขาเอิ้นเลานั่นเจ๊กน้อยเจ๊กน้อย
โอ้ เลา เลาตายไปแล้ว
ตายแล้ว
อ้าว แม่สู่ฝันเห็นแต่คนตายเนาะ
อืมอืม
อืม เอา เอาเว้าต่อเว้าต่อกำลังเข้าขั้น
อันก็เลย อั่นเอาแบงก์ร้อยให้เพิ่นเพิ่นทอนมาให้บัดนี้ก็เลยว่าเฮียว่าซั้นอันคือทอนมาให้หลายแท้ว่าซั้นเอาแบงก์ร้อยเด้อซื้อของบ่กี่บาทหนึ่งว่าซั้นคือทอนมาให้หลายแท้ว่าซั้น
อืม ค่ะ
เอาคืนให้เพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เพิ่นก็ทอนมาให้คือเก่าก็ได้ส่ำเก่า
ได้คือเก่า
แบงก์ แม่นได้คือเก่าได้เป็นปึกมาคือเก่า
ปึกใหญ่คือเก่า
เออแม่น
อืม
ก็เลย อั่นก็เลยคิดคิดว่าเออบ่คืนดอกว่าซั้นบัดนี้เพิ่นเอาให้แล้วว่าซั้น
เพิ่นให้เจ้าของแล้ว
แม่น
คืนเฮ็ดหยังว่าติเพิ่นให้แล้ว
อืมบ่
แต่ว่าคนที่ทอนเงินให้นี่คือตายแล้วแม่นบ่คะ
ตายแล้วตายแล้วเป็นเป็น
ได้คุยกับเพิ่นเลยแม่นบ่คะ
เพิ่นก็มีแต่ยิ้มมีแต่ยิ้มยิ้มให้
โอ้เพิ่นบ่เว้า
บ่บ่ได้เว้ามีแต่ยิ้มแล้วเปิดลิ้นชักเปิดลิ้นชักนั่นแบงก์พัน
อื ม อืม
แบงก์พันเต็ม
อืม
กับแบงก์ห้าสิบแบงก์ร้อยเหรียญ
เต็มเลยแม่นบ่คะ
เต็มเต็มในเกเพิ่นเพิ่นเปิด
อืม
บ่บ่ได้ว่าเอาโชว์ให้เบิ่งดอก แต่ว่าเพิ่นอั่นอั่นดึงออกมาจั่งซี้เราก็เห็นเนาะเรายืนอยู่ข้างข้าง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ปิดไว้แต่ว่าเออแต่ซ้อนแท้ว่าซั้น
อืม แต่ออนซอนแต่ว่าติ
แนวอืมแต่ว่าเรือนเขาเจ้าก็หลังใหญ่หลังโตเนาะเรือนอยู่ในตลาด
แต่ที่แน่ๆคืออยู่ในมือเรานี่เป็นแบงก์ห้าสิบ
แบงก์ห้าสิบอืมแบงก์ห้าสิบใหม่เลยเดะใหม่
อืม ก็เลยก็เลยก็เลยปักปักใจไว้ที่ว่าห้าศูนย์นำเพราะว่าเป็นแบงก์ห้าสิบ
อืม
เอ้าบัดทีนี้มาถามว่าได้ยินว่ามีเลขในใจ
อืม
เลขในใจตัวใด
เลข เลขในใจก็เลขสี่นั่นล่ะ
สี่
สี่คือเก่านั่นล่ะแต่ว่า
สี่หมดปีหมดชาติคือเขาว่านั่นบ่สี่จนออก <laughs> สี่หยังค่ะ
<laughs> สี่จั่นดอก อืมเอาในใจกับงวด
ขอสามตัวแหน่ค่ะ
งวดนี้ก็สิเอาสี่หกสองตัวนี่
สองตัวสี่หกอ่ะสามตัวเด้ค่ะ
อืมอันสามตัวเนี่ยสิเอาเก้าใส่ข้างหน้า
เอาเก้าใส่ก็เลยสิเป็นเก้าสี่หกบ่จ้า
แม่น
อืมบัดนี้อั่นอันนี้คือเลขในใจเนาะแล้วเรามาเว้าเรื่องความฝันต่อบัดทีนี้
อืม
อันที่ว่าอั่นฝันต่อจากนั้นไปงานวัดแล้วไปไสต่อจ้า
อันก็เล่นอยู่ในวัดนั่นล่ะเล่นอยู่ในวัดนี่มาเห็นเงินเหี่ย
บ่ เออ
เงินเหี่ยผัดเป็นอันพับพับใส่อยู่หั้งเป็นอันเป็นแบงก์แบงก์ห้าร้อยกับแบงก์แบงก์ร้อย
อืม
พับอยู่พับอยู่ก็เลยจับขึ้นมาก็ย่างต่อไปอีกก็เห็นแบงก์ร้อยกองอยู่
อืม เออพ้อแต่เงิน
ก็เลยอั่นเออก็เลยคิดว่าอั่นใจคิดว่าที่แรกว่าสิเอา
อืม
โอ๊ยก็เลยว่าอยู่ในวัดก็สิมีกล้องวงจรปิดเนาะ
<laughs>
ก็เลยอั่นไปหาสงกรานต์แหมแบบว่าเขาเจ้าอั่นเป็นกรรมการมาเฮ็ดหยังเฮ็ดในวัดเนาะ
เออหาหากรรมการบ้าน
ก็เลยอั่น
กรรมการวัด
แม่นแม่นก็เลยว่าเอาไปประกาศแหน่ผู้ใดเฮ็ดเงินเหี่ย
อืม อืม
นั่นล่ะ <laughs> เว้าพื้นใจแล้วบ่อยากคืนดอกเพราะว่าได้
ได้แล้ว
<laughs> แบบว่าย้านเจ้าของมาถามหาแล้วห่าเขาไปเปิดกล้องวงจรปิดย้านย้านเสียหน้าแหมเจ้าของบ่แม่นแบบว่าอั่นผู้อั่นลักผู้ขโมยจั่งซี้แหม
อืม ย้านเห็น เออย่าน อืม อืม
ก็เลยไปคืนเพิ่นแต่ว่าอั่นแบงค์ห้าสิบน่ะบ่คืน
บ่คืนแบงค์ห้าสิบ
เออ บ่คืนเอาแต่อั่นอั่นปึกที่อั่นอั่นได้ในอั่นเดินวัด
อืม
แต่ว่าอั่นคือคล้ายๆคลับคล้ายคลับคลาว่าแม่น้อยอั่นน้อยโพดนี่แหมเลาย่างหาอยู่
ค่ะ ย่างหาเงิน
เออจักสิแม่นบ่แม่นคิดก็คิดว่าของเลานั่นล่ะ
คือในฝันเนาะ
แม่นนั่นล่ะ
จ้ะ
ก็เลยอั่นย่างขึ้นไปเล่นเทิงศาลาน่ะย่างไปย่างมาไปพ้อไปพ้อหลวงพี่อ๋อ
ค่ะ
<laughs> บ่แม่นเจ้าคิดฮอดเราล่ะบุ
<laughs>
<laughs>
ไอ้พ่อหลวงพี่อ๋อ
เออไปพ้อหลวงพี่อ๋ออั่นเพิ่นกำลังเทศน์เทศน์ธรรมาสน์คือจั่งอั่นอั่นบุญเดือนสี่แหมนั่นล่ะโอ๊ยมาหยังว่าซั้นว่าโอ๊ยเว้าเป็นการเป็นงานพร้อมพู้นเดะ
ค่ะ อืม อืม
อืม
แค่ยี่สิบกว่าปี
เออยี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกปี บุญบุญบั้งไฟก็มาเด้อืมบุญบั้งไฟก็มา อั่นไลฟ์สดอยู่
อืม
เพิ่นไลฟ์สดอยู่
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ๊ยคันบ่มีของให้ก็บ่มาแวะเนาะคิดว่า
<laughs>
เออ
อืม
อันแล้วบัดนี้ก็เลยกลับมาบ้าน
จ้ะ
กลับมาบ้านบัดนี้กลับมาบ้านพัดอั่นพ่ออั่นพ่อใหญ่เฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่นอนเล่นอยู่บ้านนอนเล่นอยู่บ้าน
ค่ะ จ้ะ
บ่บ่ได้อยู่หลังนี้เดะอยู่หลังน้อยข้างหน้า
หลังทางหน้าบ่จ้ะ
แม่น
อืมแบบว่าอยู่นี่สิมีเรือนสองหลังแม่นบ่ค่ะ
แม่น
โอ้เรือนสองหลังหลังหลังนี้เป็นเป็นหลังเก่าเพิ่นบ่จ้ะ
แม่นแม่นบ่บ่บ่เคยเข้ามาอยู่นี่จักเที่ยมีแต่อยู่หลังพู้น
ที่ว่า พ่อใหญ่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่บ่จ้ะอืมเพิ่นเพิ่นอยู่แต่พู้น
อั่น เออ แม่น
นอนอยู่พู้นในความฝันก็นอนเรียงกันอยู่พู้น
ก็ในฝันเออ ก็บ่ก็เล่นของไผของมันนั่นล่ะคือจั่งอยู่เรือนปกตินี่แหม
บ่ จ้ะบัดนี้โตโตเพิ่นนี่คือว่าได้คุยได้จากันกับอั่นเจ๊โซ่บ่ค่ะพ่อกับแม่
อืม ก็จักว่าคุยหยังบุหั้งอั่นย่างกลับไปกลับมาจื่อบ่ได้อื้อจื่อบ่ได้
จื่อ จื่อบ่ได้ เอาแล้วบัดทีนี้ขออนุญาตถามบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดค่ะ
ตัวนี้บ่
โตที่ว่าเพิ่นไปนอนผู้เฒ่าเพิ่นไปนอน
ตัวนั้นน่ะหนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
อืม
คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นนั่นกลับบ้านเก่าหมดเทิงคู่แล้ว
แม่นๆก็ก็ฝันเห็นเบี้ยอยู่
โอ้ตายหมดเทิงคู่ ภายในคืนนี้ฝภายในภายในมื้อคืนเนี่ยฝันเห็นแต่คนตายอยู่หมดคืน
อืมๆ
โอ้บัดทีนี้
แต่ว่ายายน้อยน่ะบ่ทันตายยายน้อยน้อยโพดอือ
ค่ะหนึ่งหนึ่งแปดแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อันนี้ก็มีมีส่วนเนาะค่ะเนาะเอาบัดทีนี้เจ๊ตู่สิขออนุญาตให้เจ๊โซ่ยกตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแหน่เด้อค่ะเด้อเอา
อืม อืม
ตัดให้หมดสุโตเอามือเอามือออกมาพี่เนี่ยเออเอาเอาลงอย่าบังหน้าเจ้าของเลยเนาะอันเลขวิ่งนี่เลขเล่ามักพี่น้องมักเอาวิ่งจนออกหมดปียังศาสตร์คือวิ่งสี่
อืม อืม
สี่ตัวเดียวบ่มักอีหลีบ่สี่
อืม
มักคักมักแน่
บ่ก็บ่ได้ว่ามักมันเป็นเลขอั่นให้โชคเจ้าของแหม
โอ้เลขเลขนำโชคเลขนำโชค
อืม อันอันแต่กี้น่ะไปเฮ็ดงานอยู่นำแฟน สี่เก้าเลขแม่ตะเคียน
ค่ะ
เรือบักใหญ่เลยงาม
บ่
ไปเล่นไปเฮ็ดก่อสร้างนี่ล่ะ
อืม
พู้นได้อยู่เทิงภูเทิงเขาเป็นเป็นเรือแม่ตะเคียนน่ะงาม อยู่ในหั้นก็มีเครื่องสำอางหลายๆเนาะเจ้าของคิดว่าคันคันถูกนี่คันถูกนี่สิอั่นสิซื้อน้ำอบน้ำหอมมาให้แม่ตะเคียนเด้อก็ออกสี่เก้าอีหลีอัน
อืม ได้ตรงๆ
บ่มันเป็นเลขอยู่ในอันขวดน้ำหอม ราคาอันขวดน้ำหอมน่ะสี่สิบเก้าบาทของมิทีนตะกี้แหม
โอ้ โอ้ จ้ะจ้ะจ้ะ
นั่นล่ะราคามันสี่สิบเก้า
จ้ะ
ก็เลยไปซื้อ เลขสี่กับเลขเก้านี่ข้อยว่ามันเลขนำโชคข้อยนั่นล่ะ
ส่ำนี้ล่ะว่าแต่งวดนี้ห่าเที่ยมันมาเก้าสี่เฮ็ดจั่งใด <laughs> คือไปเด่นสี่หกคักแหน่
เออ เห็นบ่อั่นข้อย เออ อันข้อยอั่นข้อยบอกเจ้าห้าเก้าเนาะช่วงช่วงใหม่ๆ
จ้า จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือออกจากตัวเลขให้เพิ่นนะ
เก้าเก้ากับสี่นี่
เอาเดี๋ยวเอาลงไว้ข้างล่างก็ได้ เอาวางใดก็
เก้ากับสี่นี่ข้อยว่าเลขนำโชคข้อยอีหลี
จ้างวดนั้นเนาะห้าเก้าเม็ดเดียวเนาะที่ว่าฝันลอยมาแม่นบ่
เออห้าเก้าเออ แม่นบ่ได้ฝันมันลอยมางวดนั้นเอองวดแรกๆที่
ลอยมาซื่อๆ งวดงวดที่ว่าห้าเก้าที่ว่าอยู่ต่อหน้าปู่เวสเนาะ
เออที่เว้าให้ฟังอืม อืม
เอาบัดทีนี้เฮาก็สิจบคลิปเท่าตัวได้แนวทางไปฝากเพิ่นแล้ว เพราะว่าแม่โซ่สิไปหยังก็มื้อนี้
ไปส่งสการ
ส่งสการ
สการ เพิ่นอยู่วัดทางไกลอยู่
จ้าก็คือมีอั่นญาติเสียเนาะ
อืม อืม
หรือว่าผู้เฒ่าเพิ่นเสียเพิ่นสิไปส่งสการ เจ๊ตู่ก็เลยฟ้าวมาย้านบ่ทันเพราะว่า
อืม
เอฟ ซี ขอร้องหลายหลาย
อืม
เอาคลิปเกโซ่ให้แหน่
เป็นแนวทางแหละพี่น้องแต่ว่า
อืม
ข้อยว่าสิอั่นเอาตัวนี้ล่ะเว้าพื้นใจเจ้าของ
ใส่ตัวใด
นี่ตัวนี้ล่ะ
โอ้ตัวนี้บ่
อืมกับนี่ล่ะ
เก้าสี่หกนี่บ่
อืม
อืมแต่ว่าสองตัวตัวใดก็ซี้เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งใหม่แหน่
นี่แหละเอาเสียวกลับไปกลับมานี่ล่ะ <laughs>
เอ อ เอาตามตามแม่โซ่
อืม
เนาะค่ะเนาะตามเราเรามัก
แม่น อืม
เรามักสี่หกเราก็ให้แม่นมาสามสี่งวดแล้วเดะแต่ออกคลิปเนาะแต่สงกรานต์
อันศูนย์เก้านั่นข้อยฝันเห็นพี่อ้ายบ้านนี้เอื้อยเอื้อยได้โทรมาอันพศเลาอั่นศูนย์เก้าตัวว่าซั่น
บ่ อืม บ่
แม่น
เฮาก็คือยังไปจับถือคักแน่แท้เลขหลวงปู่พร้อม
อืม
เนาะเอามื้อใดมื้อหนึ่งก็สิ
แต่ว่าบ่บ่ได้คิดพ้อเดะพศว่าซั่นคิดว่าแต่อั่นฝันเห็นเลาแล้วแล้วว่าก็ว่าหน้าชื่นแจ่มใสก็สิได้อยากได้กินนำเนาะเราเฮ็ดบุญเฮ็ด
อืม เฮ็ดแม่นแล้วเอาเลาเสียแล้วบ่
ทานไปให้เออ ได้แล้ว
โอ้เลาตายแล้ว
แล้วพศเลาน่ะศูนย์เก้า สองห้าศูนย์เก้า
นี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อมีส่ำนี่ล่ะหมดไส้หมดพุงเลาแล้วเลาว่า
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆคือยังอยู่เลขสี่รูดวิ่งเด่นไปที่สี่เด้อค่ะเด้อตัวเรามักนี่ก็คือเก้าสี่หกเนาะค่ะเนาะเก้าสี่หกมักตัวนี้สิเล่นตัวนี้
<laughs>
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งแปดนี่เป็นบ้านเลขที่ฝันว่าพ่อกับแม่มานอนพ่อกับแม่ซึ่งว่าเพิ่นได้ได้ได้ตายไปแล้วเนาะเว้าง่ายๆคือเพิ่นไปแล้ว เพิ่นมานอนมาเล่นอยู่เฮียนหลังนี้ก็คาดว่าเราห้าศูนย์นี่มาจากไปซื้อของเงินทอนกลับขึ้นมาเป็นตับเป็นตับก็เลยว่าใบห้าสิบก็เลยใส่ห้าศูนย์อ่าแล้วก็สี่เก้าเก้าสี่นี่ก็ตัดออกมาจาก โตที่เรามักนี่ล่ะแล้วก็โตอันหนึ่งหนึ่งแปดกับไอ้นี่ก็ตัดออกมาให้พี่น้องฉีกออกมาให้แล้ว มีหมดใส่หมดพุ่งซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแม่โซเอารวยๆจ้า